Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ขอให้หนูมีความสุขมากๆนะลูกคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมคำปรารถนา ขอให้สุขภาพแข็งแรง เป็นเด็กดีของแม่กับพ่อตลอดไป ตั้งใจเรียน อธิษฐานเอา
โอเค ขอให้หนูมีแฟนหล่อๆขอให้หนูตั้งใจเรียน สุขภาพแข็งแรง ขอให้ป้ากับแม่ไม่ต้องลำบาก เพราะว่าหนูอีกตลอดไปสาธุ
เปล่า
โอเค